ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม FIFA เลยสี่ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนมาแล้วกลับมาแล้วไม่ได้ทำนานมากรายการนี้นะเป็นฟูลทีมงบศูนย์บาทนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่านักเตะ บวกไม่ใช่ดินักเตะได้หลายบวกอะแต่ราคาศูนย์บาทนะครับทุกคนในคลิปนี้ฟูลทีมงบศูนย์บาทกลับมาแล้วอู้ไม่ได้ทำน่าจะหลายเดือนได้นะคลิปนี้เป็น อี พี ที่หกนะทุกคนไม่ได้ทำนานมากแล้วก็ทำน้อยมากรายการนี้นะเพราะว่าต้องปั้น ไอ ดี เองแล้วก็เก็บการ์ดจาก เอ่อการ์ดจากเอ่ออะไรวะ level up อ่ะเออ level up แล้วก็มันจะให้การ์ดสุ่มบวกแปดบวกบวกแปดราคาศูนย์บาทอ่ะเออบวกแปดเช่าเออประมาณนั้นฟูลทีมนักเตะเช่าก็ได้นะเออแต่ผมใส่เป็นฟูลทีมงบศูนย์บาทนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปตามหานักเตะของเรากันก็ผมเลือกเป็นอองลีมาด้วยนะสำหรับไอคอนมันจะมีไอคอนเบคแฮมแล้วก็เฟอร์นันโดตอเรสเทลลี่อองลีนะครับส่วนตอเรสเนี่ยผมเคยใช้ไปแล้วเหลือเทลลี่อองลีที่ผมยังไม่ได้เคยใช้อันนี้อันนี้มันน่าจะเพิ่งมาตอนที่ผมกลับมาเล่นนี่แหละไอกิจกรรมเนี้ยเมื่อก่อนมันมันไม่มีไอคอนบวกห้าเช่าให้นะมันมีแต่บวกหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นการ์ดบวกแปดปีกากๆแล้วก็มันอัปเกรดเข้ามาใหม่ใช่ไหมเป็นปี อี บี เอส ใช่ไหมเมื่อก่อนไม่น่ามี อี บี เอส นะน่าจะใช่นะอุ๊ยมีแค่นี้หรอแล้วก็เมื่อก่อนมันจะให้เป็นปีธรรมดามาด้วยนะประมาณนั้นนะเปิดไปเลยเปิดทีละอันไหมทีละอันดีกว่าไหมเอาเป็นไอคอนไปก่อนเลยแล้วกันนะสองใบครับขอปีจิ๊ดจิ๊ดมา ไฟมาพุไฟมา โอ้โหแสงกระจิบริบกระจ้อยร่อยมาก stat ร้อยสิบ คูมันบูตาเกนโยครับ สี่พันล้าน <laughs> นี่ขนาดเช่าแล้วเนี่ยต่อไปปีกากสุดน่าจะเป็น บี โอ อี แล้วแหละนะครับขอเปิดรวดเดียวเลยสามใบจัดไปเอ้ยผู้ไฟมาเฉย บี โอ อี มีผู้ไฟด้วยเหรอโปรตุเกส กองหลังเปเป้แน่นอนเอ้ยไม่ใช่ใครวะ แม่งเดินมาก่อนเลยคอมแหลกๆช้าๆ <laughs> โอเคทุกคนคอมมันอาจจะแหลกๆช้าๆไปหน่อยแล้วเพิ่ม speed ในการเปิดการ์ดแล้วก็เราไปจัดทีมกันเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็หน้าตาทีมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเปิดครบครบทั้งหมดนะตัวสำรองครบด้วยแล้วก็มีตัวเสริมอีกสามตัวนะครับอันนี้สองวันอองลีเจ็ดวันนะครับอันนี้สามวันเนาะ พวกนี้จะเป็นสามวันนะครับส่วนอองมิดน่าจะมีแค่อองลีมั้ง ที่เป็นเจ็ดวันนะเออนอกนั้นสามวันหมดนะครับทุกคน ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดู status คร่าวๆครับในทีมก็จะคือก็คือจะบวกแปดเกือบหมดเลยขาดอ่าเหลืออองลีตัวเดียวเนาะปีกซ้ายปีกขวานะครับผมเป็นเบอร์นาโดซินวาแล้วก็คายฮาวเวิร์ดครับผม พลังแฝงเอ้ย status โคตรโหด พลังแฝงตามนี้ครับ skill move หกดาว ของหน้าตัวเป้าครับผมเทลลี่อองลีครับโอ้โห แดงแป๊ดเลยครับ กลางรุกครับผมใช้เป็นอังเดรโกเมสครับตัวนี้ แล้วก็กอเลสกาครับผม ประมาณนี้ครับ กลางตัวรับครับผมไคโซแวกนะครับ ตัวนี้ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ เหมือนเคยทำไปแล้วแหละในฟูลทีม อี วี เอส หรอหรือฟูลทีมปีอะไรสักอย่างนะครับ แบ็กซ้ายแบ็กขวาครับผมเป็นมิลเนอร์กับฟาเบียนชานะครับ แบ็กซ้ายไม่มีครับทุกคนไม่มีแบ็กซ้ายเลยมีแต่เซนเตอร์ครับดูนะที่เปิดได้นะ ส่วนมากมีแต่เซนเตอร์นะไม่มีแบ็กซ้ายเลยครับมีแบ็กขวามาพอดีตัวหนึ่ง นะก็เลยโยกฟาเบียนชามาเล่นแบ็กซ้ายแทนนะครับที่จริงเล่นเซนเตอร์เนาะฟาเบียนชา ตัวยิงไกลเลยเนี่ยฟาเบียนแชร์เนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีพลังยิงไกลโดยชีวิตจริงก็ยิงไกลดีตัวเนี้ยส่วนมิลเนอร์พลังแฝงมีแค่ยิงไซก้อยก็เปิดขวางสนามครับเซนเตอร์สองตัวครับผมเป็นอเล็กซานโดเนสตาแล้วก็ลูเบนเดียสนะครับผมลูกสาประตูครับผมผมใช้เป็นดาบิด เด เค อาร์ นะซึ่งเราได้ประตูดีมากนะทุกคนได้โกดีมากได้ทั้งกูตัวแล้วก็ เด เค อาร์ นะเห็นไหม สำรองก็จะมีลาดาเมลฟาลกาวบูตาเกนโยลาอูกาเซียครับซามาริสนะครับผมคูมันนะครับลูกานี่ดิโบกูตัวชาร์ลี่ดานิโลเปริล่าเดวิสครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับสำรองส่วนตัวจริงผมก็เลือกตามที่ผมอยากเล่นนะเดี๋ยวสำรองยังไงก็ต้องได้เปลี่ยนอยู่แล้วนะอ่าฟูลทีมงบศูนย์บาทของเราใน อี พี ที่หก คัมแบ็กกลับมาในรอบหลายเดือนมากๆนะครับในรอบเกือบห้าเดือนเลยนะทุกคน ที่ฟูลทีมศูนย์บาทแล้วกลับมาเนี่ยในรอบเกือบห้าเดือนช่วงที่ผมหยุดเล่นไปอ่ะแล้วผม เปิดการ์ดเอามาทำทีมงบน้อยแล้วผมไปเปิดไอ้พวกบวกศูนย์ด้วยอ่ะมันก็เลยไม่ค่อยได้ทำอ่ะนะครับแล้วมันก็หมดอายุไปนะครับพวกการ์ดเช่าอ่ะเออไม่ใช่บวกศูนย์พวกการ์ดเช่าศูนย์บาทอ่ะเออก็เลยไม่ได้ทำแล้วเปิดไว้ เปิดไว้มาทำทีมงบน้อยแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็หมดมันให้แค่สามวันไงตอนนั้นมันจะเป็นปีไลท์บวกแปดนะบวกปีไลท์บวกแปดนะมันจะให้เจ็ดวันเว้ยส่วนพวกปีดีๆขึ้นมาหน่อยอ่ะมันจะให้แค่สามวันโอเคฝากกดไลค์ให้รายการนี้ด้วยนะครับฟูลทีมงบศูนย์งบศูนย์บาทเดี๋ยวจะกลับมาทีๆแล้วนะครับเริ่มกลับมาดอง ไอ ดี ไปแล้วไว้ทำคลิปฟูลทีมงบน้อยนะครับส่วนใครที่ติดตามรายการไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตะลุยแรงกันมาดูกันว่าเราจะเล่นได้ดีไหมไอ้นักเตะเช่าเนี่ยมันจะเล่นดีเหมือนนักเตะถาวรไหมนะครับทุกคนไปเจอกันแมตช์ครับผมไป มิวเนอร์สวย สวยเก๋เท่บึ้ม เติมแล้วจังหวะนี้อองลีล้ำเปล่าวะ
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
เหมือนจังหวะหยุดพอดีเมื่อกี้ไม่น่าล้ำ ไม่ล้ำก็เรียบร้อยโอ้โห
ลูกนี้เป็นประตูครับ
เอ้ยมีจังหวะหยุดด้วยนะอองลีนะเหมือนวิ่งเหมือนจะล้ำปุ๊บหยุดปั๊บเลยอะ เช็คดีจัดอะ
พยายามพาบอลกลับขึ้นไปครับแต่ก็ต้องเดินหน้าฝั่งตรงข้ามเลยครับ
เบรนาโดซิวาไป เบรนาโดโอ้โหเติมเยอะเลย
เอาละครับมีโอกาส
ต้องเปิด กอเลสกาเรียบร้อยโอ้โหยิงโคตรแรง
และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
จ่อๆถ้าเป็นตัวกากแม่งมีสิทธิ์ข้ามคานนะเว้ยหรือยิงไม่ตรงนะเว้ย
มาแล้วต้องให้เครดิตเลยนะครับว่าเกมรุกของพวกเขายอดเยี่ยมจริงๆครับสามารถทำประตูไล่จาก
อย่างเช่นฟูลทีมเลสเตอร์บวกแปดของผมอะ ยิงไม่ตรงกันเลยอะบวกแปดปียี่สิบสองไลท์อะทุกคนเออใครที่ติดตามเสริมทัพรายการเสริมทัพเลสเตอร์ของผมนะ
อันเดรีย ปิโล
น่าจะรู้นะครับ แม่งเล่นโคตรกากเล่นเหนื่อยมากผมต้องเล่นแบบ ทำคลิปคลิปหนึ่งอะเลสเตอร์อะผมต้องเล่นแบบเกือบสองชั่วโมงอะทุกคนทำคลิปเกือบสองชั่วโมงอะกว่าจะได้ไฮไลท์อะบางทีผมเหนื่อย แพ้ก็ลงอะไรเงี้ย คาริสกา
กอเลสกา
โกเมส
อังเดรโกเมส
โอเค
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เข้าเฉย มันจะเปิดให้อองลีนะเมื่อกี้ ให้ออกให้โกเมสเฉย
เตะเอง
โอ้โหเชี่ยจักรยานอากาศใครวะนะ
และก็เข้าจังหวะได้วอลเล่พอดีครับ
เชี่ยเกือบเข้า ไรกาดเหรอ ทรงผมคล้ายๆ ตัวสูงๆไรกาดหรือกุลิต กุลิตน่าจะเป็นกุลิตนะตัวเนี้ยใช่ไหม
โอ้มันมีความกรอบไปเยอะเลยครับ
โอ้โหจักรยานอากาศ ลิ้นพันละ จักรยานอากาศโคตรสวย
เปิดลูกเตะมุมได้สูง
ไปเกมสวนเบโรโดซิวา แตะ ม้วน
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ม้วนหนีมาหนึ่ง แล้วไปเอง
แต่ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดนะครับ
ยิงเสาแรกเรียบร้อยโอ้โหเกมสวน
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้โห
เนสตา โอ้โห ให้ใครไม่ให้
อเลสซานโดรเนสตา
มายืนทำไมตรงนี้ ไคโซแวต โอ้โหชนคานเต็มคานเลย
โอ้โหลูกนี้เหลือเชื่อครับไม่เสียประตูครับ
เปิดตัดมา ไคฮาแวต
และลูกนี้ยิงเลยครับ
โอ้โหถนัดซ้าย เรียบร้อย
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้ไคโซแวตเมื่อกี้ ชนคานเต็มคานเลย นึกว่าจะข้ามแล้วนะ
ลูกนี้สุดยอด
ซามาลิส กอเลสกา
ฟาเบียนชา อีเชียเติมมาโคตรไกล ฟาเบียนชาอื้อหือ
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ไคฮาวเวตเรียบร้อย
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เรียบฟาเบียนชา ฟาเบียนแชร์แบบเติมมาแบบโคตรไกล เติมมาแบบยิงเลยอะเมื่อกี้ไม่ได้ตะลึงลูกยิงของไคฮาวเวตนะ ตะลึงแบบฟาเบียนแชร์แม่งเติมสูงมาก
ฮาเวิร์ส
ถือว่าพวกเขาตั้งรับได้อย่างอดทนนะครับและตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะเปิดเกมบุกขึ้นบ้างแล้วครับ
อุ้ยว่างเลยฝั่งนู้น เอ้าเปิดมาไกลยังวะ ทำไมไม่ให้ลูกาเซีย ฟาเบียนแชร์ยิงไกลดีไม่ใช่เหรอวะ ลองดิ โอ้โห ฟาเบียนแชร์ใหม่
ฟาเบียนชา
ถนัดไหนก่อน แต่ยิงด้วยขวาก่อนเลยโอ้โห
และเขาก็ยิงเลยครับ และลูกนี้โอ้บอลชนคานครับแล้วก็ออกไปเลย
โอ้โหชนคานเต็มๆครับ น่าจะแบบขวาแล้วแหละ ยิงดีขนาดนี้ไม่ใช่ซ้ายแล้ว
ที่จะเข้าไปถึงบอลนั้นให้ได้เลยครับ
มิวเนอร์มา มิวเนอร์ไป ฟันเกาอื้อหือตรงตัว
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดที่เตะมุมครับเลออนโกเรสกาจะเป็นคนไปเตะเองครับ
กูมัน โอ้โห กองหลังอีกแล้ว ลาอูกาเซีย ถนัดไหนวะ น่าจะขวา
และก็เป็น
น่าจะขวา โอ้โหแม่งบินดีชิบหายเลยตัวเนี้ย
ครับ สามประตู โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
แก้มือใหม่
โรนัลคูมาน
อุ้ยเชี่ยมิวเนอร์ไม่ได้ ตัวนี้
และลูกนี้ยิงเลยครับ
กองหลังนี่หว่าเอ้าแฉลบฟาเบียนชาโอ้โห
ออกเกมเริ่ม เลยครับ
ล้ำหน้า <laughs> อีกแล้วนะ ฟาเบียนแชร์ เกือบเอาให้ครับ โอ้โห เติมแบบขึ้นสูงมาก เอามาเล่นแบ็คก็ถือว่า
อันเดรปีโล
work อยู่เนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ เอามาเล่นแบ็คอะ เดโกเมส ปั่นด้วยขวา โอ้โห ยิงโคตรกาก ไคฮาวเวิร์ด
กอเลสกา
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ฟันเกา ล้ำเปล่าวะ
ราดาเมลฟอลเกาทำได้ครับ
ไม่ล้ำด้วย โอ้โหโคตรเทพ ยิงด้วยซ้ายตะบันเต็มข้อครับ
ต้องบอกว่า
อื้อหือไคฮาวเวิร์ดม้วนมา
ลงไปแล้วก็ไปพลิกสถานการณ์ในเกมนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องแปลกใจที่เขาจะดีใจอย่างนี้
แบบเออวิ่งชะเง้อแบบ ดูก่อนนะ เหมือนจะล้ำหน้าแต่วิ่งกลับไปเหมือนเหมือนปฏิกิริยาเหมือนอะไรวะ
และลีลาของเขาด้วยครับ ลงไปแล้วเป็นซูเปอร์ซับครับทำประตูให้กับทีมได้
เทอรี่องลีเลยทุกคน ทีแรกล้ำแล้วนะแล้ววิ่งกลับมานะ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาตั้งใจยิงแบบนั้นหรือเปล่านะครับ
เออแล้วหยุดปุ๊บเลยอะ เอาเรื่อง
แต่เขาคงไม่สน
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ไปอีกแล้วทางซ้าย
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ชาร์ลีแตะเลยครับ ปั่นเองเรียบร้อย
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
โอ้โหแทงหลุดเลยครับ ปีกซ้ายเราแบบเติมดีมากนะ น่าจะเป็นที่แท็กติกนักเตะผมอะนะน่าจะเป็นที่แท็กติกด้วยอะ มิลเนอร์
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
โอเค เปิดโง่เอง ไปครับฝั่งซ้าย
ชาร์เล่
บูตากินโย ไม่ได้ เปิดกลับมาใหม่ อองลี อองลีไปหนึ่งดอกโยนข้ามฟาก
อ่านเกมเยี่ยมเลยนะครับนี่ครับพยายามมาแล้วครับ
แล้วเปิดปาดหน้าเค้กกอเลสกา โอ้โหจ่อจ่อ
เซฟได้ สุดยอดจริงๆ
ปาดหน้าเค้กมาอีกที ดานิโล โอ้โห
มุมดีแล้วนะครับ
เชี่ยดานิโลเบล่า
เข้ามาพอดีครับ
บูตากินโย
ตอนนี้
บูตาเกนโยเรียบร้อยโอ้โห
และเขาก็ยิงเลยครับ
หาช่องโคตรดี
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
ดีไปหมดครับผมทุกคนคลิปนี้ ขนาดบูตาเกนโยบอกหนึ่งอันเนี้ย ปีไอคอนนะครับ ดูดิ หาช่อง
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โอ้โห
และลูกนี้เป็นประตูครับ
เชี่ยบูตาเกนโย เชี่ยมันยิงคมยังวะ ซูไปหนึ่งดอก เฮ้ย โคตรคม บูตาเกนโย เชี่ย โคตรไกล ลูกยิงไกลยังได้อยู่หรอวะ
ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับมันน่าจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเห็นไปแล้วนะครับ
เนี่ยยังจิ้มได้คือแบบจี้มาเลยอะเฮ้ยลูกยิงไกลมันยังได้อยู่เหรอทุกคน
และ
ผมนึกว่ามุมบั๊กยิงไกลเขาแก้แล้วนะ แม่งยังได้อยู่หรอ ผมไม่ค่อยส่องไกลเลยอะเพราะว่าช่วงหนึ่งผม อุ้ย อุ้ย
เกิดนี้มาเป็นโอกาสเลยครับ
โอเคเพราะว่าช่วงหนึ่งผมยิงไกลแล้วแบบมันยิงค่อนข้างที่จะไม่ดีอะ
บุตราเกนโย
อองลีมาใหม่
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
อองลีกอเลสกา โอ้โห
เขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ
แม่ง ตรงตัว อองลี
เทอรี่อองรี
อองลีเพี้ยว ม้วนมาอีกหนึ่ง
โอ้โหแล้วดูเขาโชว์จังหวะนี้ครับเหลือเชื่อครับ
ม้วนมาอีกหนึ่ง ม้วนมาอีกหนึ่ง
ลูกนี้เขาเล่นได้ฉลาดเลยครับ
ม้วนมาอีกหนึ่งโอ้โหแม่งโคตรผิว
ได้ลุ้นประตูครับ ลูกนี้เป็นประตูครับ
กดท่าโคตรมั่ว เอาเรื่อง
นี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับดกบอลไปได้สวยครับ
ไปคิดอะไรไม่ออกแทงให้อองลี ไม่ส่งใจดำ ตัดมาปั่นเอง เอ้า เชี่ยอะไรวะเนี่ย
และลูก
เอ้ย กอเลสกา มึงทีมเดียวกัน ไอสัตว์
ลูกนี้ก็เป็นลูกเตะมุมครับเดลกอเรสกาจะเป็นคนเตะมุมครับ
วิ่งมาเบียด อองลีเฉย ใครโซแบก ทำเป็นแชร์มาแล้ว เอ้าไม่ใช่ ชาร์ลีก็ได้วะ อื้อหือ เซฟอีก ช็อตเมื่อกี้อย่างห่าทุกคน แม่งวิ่งมาเบียดอองลีเฉย กอเลสกาโอเค
บอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
เดวิดอ้าว ของบอลไม่ได้อีก
สตีเฟนเจอราร์ด
ดานิโลสวย
ครับชิงกันอยู่ครับ
สวยเก๋ โอ้โห อีโซเก
เหลือไม่ถึงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วนะครับถึงตรงนี้ครับเหลืออีกเก้านาที
อองลี ไม่ได้อีก ไม่ได้อีก ไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว
บุตราเกนโย
เอ้ย มีบูตากินโยเหรอ เอ้ย มีบูตากินโยเหมือนกันเหรอ
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
มันมีบูตากินโยเหมือนผมทุกคน
บุตากันโย
เพิ่งรู้ว่าเนี่ยเปลี่ยนตัวลงมาเหรอ
เยี่ยมครับ
โอเคครับผมทุกคนสำหรับฟูลทีมงบศูนย์บาทใน อี พี ที่ หก ของเราก็มีประมาณนี้แล้วกันนะถือว่าโอเคนะครับโอเคเลยถึงจะเป็นนักเตะเช่าก็ตามลงแรงได้อยู่ตลอด สาม วันลงไปเลยนะครับทีมโหดขนาดนี้ลงแรงไปเลย สาม วัน ดีไม่ดีได้แชมเปี้ยนอะขยันลงอะ แม่งทีมโคตรโหดนะทุกคนแต่รู้สึกว่าตัวนี้เล่นไม่ค่อยดีไคฮาวเวิร์ดนะครับรู้สึกว่าเล่นไม่เข้ามือตัวที่เล่นไม่ดีเลยนะสำหรับผมนะในคลิปนี้นะมีไคฮาวเวิร์ดแล้วก็อังเดรโกเมสลาอูกาเซียอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยเล่นไม่ดีเลยคูมันแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันเล่นไม่ดีไดโลเปเรล่าก็ถือว่าโอเคอยู่เบนเดวิดก็มีรั่วๆบ้างนะเออประมาณนั้นแหละส่วนอองลีแม่งจวดจัดคิดเลยไม่ออกเปิดให้อองลีอย่างเดียว ส่วนคอเลสกาแม่งเติมสุดเอาสุดลงสุดขึ้นสุดนะครับตัวนี้เล่นดีมากดูดิ เชี่ยเล่นตำแหน่งไหนก็ร้อยสิบเจ็ดหมดอะหน้าเป้าร้อยสิบเจ็ดเอ้ย เอ้า เฮ้ย กูเพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ย เชี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่ง คอเลสกาเชี่ยสารพัดตำแหน่ง ปี บี โอ อี ไปซื้อมาเล่นทุกคนเชี่ยเล่นโคตรดี เจ็ดพันล้านเชี่ยโคตรถูกเลย ถูกมาก ถูกมากเล่นได้ทุกตำแหน่งทุกคน ดูดิ ดูนะ ยกเว้นโกอ่ะ ดู status ดิ ตั้งแต่แดนกลางขึ้นไปอ่ะร้อยสิบเจ็ดหมดเลย ลงมาหลังร้อยสิบหกลดไปแค่ stat เดียวเชี่ยเล่นโคตรดีก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับฟูลทีมงบศูนย์บาทของเรานะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรายการนี้นะครับคอมเมนต์ได้ใครชอบตัวไหนในคลิปนี้คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นฟูลทีมอะไรหรือทำคลิปอะไรอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับหรือว่าใครอยากให้ผมรีวิวรหัสให้ส่งมาทางแฟนเพจ Facebook ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะจากกันไปขอโทษขอไปคำหยาบเลยที่หลุดออกไปนะครับบางบางบางทีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว